สวัสดีด้วยนะครับ วันนี้เรามาเล่น เอ่อ ออบบี้สร้างนะครับ เล่นอีกทีหนึ่งแต่ แต่คราวเนี้ยมาแบบนี่มาแบบใหม่ แต่ได้สิบสองนะ อันนั้นน่ะได้แปดสิบ โอ้ my god โคตรเยอะ โคตรเยอะ แต่คราวเนี้ยมันปรับเปลี่ยนใหม่แล้ว นี่ ปรับเปลี่ยนเป็นแบบเนี้ยแหละ ที่วาร์ปมันไม่เหมือนเดิม นี่มีที่เลื่อนด้วย เห็นไหม ที่ระเบิดเธอ แต่ตัวเนี้ย เราไม่ค่อย ให้มันอยู่ในช่อง ดักแซน ทุกคนคนต้องเห็น ว่าเรา เดี๋ยวขอวาร์ปกลับที่เดิมก่อน ชึบ คืนปุ๊บ หาไงได้ อีซี่มาก เฮ้ยลุง เดิมเดิมเดิม ว่าไม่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  เราไม่อยากตกคู่ ดีอยู่ที่มีนั่นอยู่อ้า เอาเพื่อน อุ้ยเดี๋ยวตรงนี้มัน เฮ้เฮ้เฮ้ คนได้ไทยครับนะฮะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ชึบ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  เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปนู่นอ่ะ อ่ะเขาบอกว่ามันยากมากเลย เล่นยากมาก เร็วเร็วเร็ว มาเร็ว มาเลยจี ว้า ขอว่าไปตรงนั้นก่อนนะครับ โอเคก็มาวาร์ปที่นี่เพราะมันไม่มีที่ยืน มันไม่มีที่ยืนนี่พูดจริงเนี่ย ต่อไปไม่ใช่ตัวนี้ ตัวนี้พระพลัด อ่ะต่อไปตัวนี้ ตัวนี้เราสร้างมาเอง เอาล้อเล่น กระโดดกระโดด แค่นี้ กระไดละ โอเค ต่อไปก็ การ์ตูนด็อก พาเพลัสครับ การ์ตูนด็อกพาเพลัสดูกันว่ามันโหดไหม โหดก็ แบบเปลี่ยนเลย เปลี่ยนแบบ ว้าไป